สวัสดีนะทุกคน คุณเขาแชร์คลิปนี้อีกแล้วนะ เป็นคลิปที่คุณเขาลื่นล้มหัวแตกนะทุกคน ก็เพราะจากวันที่คุณเขาไปเที่ยวนะ แล้วตอนเช้านะทุกคน คุณเขาคือแบลมาก เป็นสายหวานเลยนะ ก็คงพอไปถ่ายคลิปนี้มานะทุกคน
자기야, 아.
아파호해줘.
집에 가자.
แต่คุณเขาก็มาพูดไว้ในไลฟ์ของฮินนะทุกคน
<laughs> เนี่ย เอฟ ซี ตามใจอีกหน่อย ตั้งแต่ตั้งแต่พี่เย็บห้าเข็มนี้พี่พี่กลายเป็นผู้ชายสายหวานไปแล้วนะพี่ ตั้งแต่พี่เย็บห้าเข็มเนี่ย <laughs> บังคับกูตาย <laughs> โอ้เดี๋ยวนี้แบบว่า บังคับอะไรทำหมดแล้วเดี๋ยวนี้ ปีศาจร่างเดิมหายไปไหน <laughs> พี่นิกกี้คนนครศรีธรรมราชครับ ได้เดินไล่ขอได้พิกเซล แจมครับดิ อ๋อเขามาสี่วันต้องตามใจหน่อย ขับมอไซค์ถึงกระบี่กี่โมงครับสิบโมงครึ่งครับ สิบโมงเช้าอะ ปีศาจสายหวาน <laughs> เพื่อสาวยอมได้ครั้งนั้นนี่ หมอตรวจดีรอบ <laughs> ได้ครับพี่พี่เพียวได้ครับขอบคุณครับ
แล้วตอนเย็นคุณเขามีถ่ายทัวร์มาลงนะทุกคน ถ้าใครยังไม่ดูตามไปดูกันได้นะ โมโนยี่สิบเก้านะทุกคน แล้วคุณเขาก็คืออ่านข่าวตัวเองด้วย ส่วนอันนี้เดี๋ยวเรามาฟังพี่เบียร์แซวคุณเขานะทุกคน
แล้ววันนั้นขึ้นกระบะไปกับนิกกี้ นะ
นะ
เจ๊ก็ บอกว่าเนี่ย ทำไมตอนกลางคืนชอบกิ๊กกักกิ๊กกัก ติ๊กต็อกเหรอ แล้วไอ้นิกกี้ก็มันก็มันเป็นคนที่จับง่ายมากอ่ะมันชอบร้อนตัว เจ๊เจ๊ไม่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 ต้องเล่น ติ๊กต็อก ผมผมว่ามันไร้ไร้สาระไม่มีอะไร
คนมีพิรุธเลย
พี่ก็เลยบอกว่าไอ้เหี้ยมึงไม่ต้องพูด มึงไม่ต้องพูดมึงยิ่งพูดอย่างเงี้ยมันยิ่งดูเว้ย เจ๊ โอ้โหตอนที่อยู่หลังกระบะนี่นิกกี้โดนไปหลายดอกอะ
เอ้ยแล้วเขาถามเขาแม้เขาหัวแตกเพราะอะไรอ่ะ
ฮะอ่ะคุณไม่รู้เหรอ
เขา ยังไม่ได้ทักไปเลยเราเราแอบทำตัวเงียบๆวิปัสสนาอยู่ไง
เขาเขาล้มเขาล้มในวัดเขาไม่ควรเข้าวัดอ่ะ
ถามจริงใช่หรอ
ใช่ มัน
ล้มแล้วเอาหัวลงเงี้ยเหรอคะ
เอาหัวลง ดีไม่ตายอ่ะ
เออโหแล้ว
เกือบจะหลับแต่กลับมาได้ของแท้เลยเนี่ย
เออ ของแท้จริง
ใช่
ก็ไม่น่าถามพี่นั่นฉันน่าจะถาม
เมาลื่นในวัดจริงเมาลื่นในวัดอ่ะโอ้ตายแล้วเขาไปจอดรถไงมันจะมีที่จอดรถไง
อ่าฮะ
อ่านั่นแหละตอนกลางคืน
หล่อลื่นหล่อลื่นอ่า
เจอพี่เบียร์ไปทุกช่องเลยครับ
เป็นสายหล่อ
เจอพี่เบียร์ไปทุกช่องเลยครับ หงายหลัง ไม่ไม่ไปเล่นสงกรานต์เหรอ
นี่ก่อนนี่วิปัสสนาไง อ๋อใช่นิกนิกวิปัสสนาค่ะตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดแล้ว
อ๋อ
ใช่
วิปัสสนาคือ นั่งสมาธิ
นั่งสมาธิแล้วก็เดี๋ยวออกอีกทีวันที่สิบเจ็ดเลย
อ๋อ อ๋อถือศีลฮะถือศีลห้าใช่ไหมศีลอะไร
ไม่ศีลขนาดนั้นหรอกก็นั่งสมาธิยาวๆนั่นแหละแล้วก็แอบมาแวบวันเนี้ยที่หยุดแล้วก็พักแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวต่อ
เหรอ อ๋อพี่ก็ถือศีลนะ
ศีลศีลอะไรพี่
ศีลเสมอกัน
<laughs> เจ๊โคตรดุเลย
ศีลเสมอกันตกใจว่าวันนั้นตกใจว่า
น่ารักน่ารักชอบ
ไม่ทีแรกตอนแรกตอนแรกตกใจว่าทีแรกตกใจว่า
ตกใจไม่ไม่เคยเห็นไงเราแบบมันเซอร์ไพรส์ไงผมอุ้ยของแท้สมความล่ำลือว่ะ
นินิกกี้กลัวมากอ่ะนิกกี้กลัวจริงอ่ะ
เขากลัวแต่ทุกวันนี้เขาก็กลัวใช่ไหม
ใช่แล้วแล้วมันทุกทีมันเวลามันคุยมันจะต้องแบบติดอ่านทุกครั้งอะ
ไอ้แต่ตอนคุยกันเองไม่ไม่ได้เป็นนะเขาเขาเป็นแค่บางคนตอนที่โลกปะเหมือนแบบถ้า
เวลามันจะเป็นตอนที่มันตกใจอ่ะ ตอนที่บอกเล่น TikTok อ่ะเจ๊ ไม่ ไม่ต้องเล่น TikTok
นี่ก็เอาซะเหมือนเลย
เหมือนว่าเหมือนว่า
เออน่ารัก
พักเลี้ยงลูก พักผ่อนนะครับเจ๊
แล้วคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะทุกคน บ๊ายบาย